Get your sparkle on. Show this world where you belong. All it takes is a little faith, believe it.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guiitarima นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนต้าจะทำการมา room tour นะคะ ด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ยขอต้ามาเยอะมากว่าแบบพาทัวร์ห้องหน่อย พา room tour หน่อย พา room tour หน่อยต้าก็แบบโอเค ขอเก็บห้องก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ห้องต้าก็แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ หลังจากที่แบบเติมนั่นเติมนี่ใส่นั่นใส่นี่อะเนาะจะบอกก่อนนะคะว่าสไตล์ของห้องต้าเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเยอะๆแล้วก็ชอบไฟนะคะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เป็นสายมินิมอลหรือ clean clean ดูแล้วอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดได้ทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูกันเลยว่าห้องต้ามีอะไรกันบ้าง มุมแรกที่ต้าจะพาไปดูนะคะนั่นก็คือมุมนี้เลยนะคะ ทุกคนคือต้องบอกก่อนนะว่าต้าเนี่ยทำห้องมา สาม ปีแล้วแล้วต้าก็เคย room tour ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้นะคะต้าก็อยากจะมาแบบว่า finish ห้องให้ทุกคนได้เห็นนะคะเพราะว่าต้าไม่รู้จะยัดอะไรเข้าไปในห้องตัวเองแล้วมันคือเยอะมากนะคะ ตรงนี้เลยคือต้าอยากจะ present มากมันคือน้อง wallpaper glitter นะคะทุกคนคือกว่าต้าจะหาอันนี้มาได้อะคือโคตรนานจริงๆนะทุกคนกว่าต้าจะตามหาได้แต่ว่าตอนนี้คือมันอยู่ในห้องต้าแล้วแล้วก็คือแบบภูมิใจมากนะคะแต่ต้าทำมาหลายปีแล้วนะก็คือจำร้านได้แล้วนะทุกคนจำไม่ได้จริงๆตรงนี้นะคะก็มาดูเลยมันคือไฟชื่อของต้าเองค่ะ ชื่อว่า Guiitarima นะคะ ตอนแรกอะคือต้าคิดว่ามันจะถูกๆทุกคนแต่จริงๆคือแม่งเป็นหมื่นเลยต้าก็แบบโอ้โหโคตรแพงแต่ไม่เป็นไรค่ะคุ้มสวยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนั่นก็คือโล่นะคะโล่ YouTube หนึ่งแสน Subscribe นะคะ คือต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่แบบว่า Subscribe ต้าจนต้าได้โล่นี้มานะคะ เป็นความภูมิใจของต้าจริงๆนะทุกคน มาดูมุมนี้กันต่อเลยนะคะ มุมนี้ก็คือมุมตู้เสื้อผ้าของต้าเองนะคะ ทุกคนคือต้องบอกก่อนนะว่าต้าเนี่ยเป็นคนที่เสื้อผ้าเยอะมากแล้วมันก็กระจายไปอยู่ทั้งห้องน้องชายห้องน้องสาวห้องพ่อห้องแม่นะคะ คือมันเยอะมากจริงๆแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นชุดที่ต้าใส่บ่อยๆนะคะต้าจะแอบเปิดให้ดูนะเพราะว่ามันเยอะจนราวต้างอออกมา เออ นี่เลยทุกคนคือมันเยอะจริงๆอ่ะเยอะจนราวมันงอจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่อยากเปิดให้ดูเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่าอายนะทุกคนคือมันแบบว่าอัดแน่นจนต้าไม่สามารถเลือกเสื้อผ้าได้แล้วอะตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันเลยนะคะเดี๋ยวต้าจะพาไปดูมุมที่หลายๆคนรอคอยกัน โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนคือหลายคนอยากให้ต้ามาเปิดกลุ่มมากๆแต่ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ก่อนต้าเป็นคนที่ชอบสะสม makeup มากแต่เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยได้สะสมแล้วนะคะเพราะว่าแบบเราเพิ่งรู้ว่า makeup มันมีวันหมดอายุนะทุกคนแล้วมันก็เปลืองนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะคือจะเป็นโซนอเนกประสงค์ของต้าเองคือจะมีทั้งน้ำหอมแอลกอฮอล์สารพัดทุกสิ่งคือต้าก็จะวางๆมั่วๆซั่วๆอยู่ตรงนี้นะคะแต่นี่เลยทุกคนอยาก present มากคือหลายคนอยากให้ต้าเปิดกูน้ำหอมใช่ไหมแอบมาบอกนะคะว่าเนี่ยคือน้ำหอมโปรดของต้าเลยเป็นของไมสันฟรานซิสนะคะทุกคนเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ก็อยากจะมาบอกต่อจริงๆมามาดูตรงนี้นะคะทุกคนส่วนใหญ่นะตรงข้างบนโต๊ะเนี่ยจะเป็นเน้นในเรื่องของแบบลิปสติกหรืออะไรพวกนี้นะก็จะเป็นพวกแบบสกินแคร์นี่ก็จะเป็นของแบบแบรนด์ต้าเองนะคะทุกคนแมท่านะก็จะมีทั้ง tester แบบผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ต้ากำลังจะพัฒนาสูตรของแบรนด์ตัวเองต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็มีพวกครีมกันแดดสัพเพเหระพวกแปรงแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูเก๊ะบางส่วนนะคะต้องบอกก่อนว่าต้าไม่สามารถเปิดทุกเก๊ะได้นะเพราะว่ามันเยอะอะเออของมันรกด้วยบางเก๊ะนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูเก๊ะนี้ก่อน คือถ้าใครเห็นต้องรู้ว่าตาบ้าแน่เลย คือมีตาเดียวแล้วแต่ต้ารู้สึกว่า เอ้ย มีสองตาดิ แต่ต้าเป็นคนที่แบบว่าเออสะสมคอนแทคเลนส์เยอะมากจริง เพราะว่าเราจะชอบเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยต้องมีคอนแทคเลนส์เยอะๆเอาไว้นะคะทุกคน มาต่อกันตรงนี้เลยนะคะต้าก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเอาไว้เก็บ palette ตาหรืออะไรเงี้ย เออ ก็จะอยู่ในตรงนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะทุกคน มันซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก ก็ทยอยเลือกมาใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันแบบหมดอายุต้าก็จะแบบว่า เออทำการไปบริจงบริจาคว่าไปนะคะทุกคน อ่ะ ดูเกะที่สองดีกว่านะคะ เกะที่สองก็จะเป็นพวกเก็บเข็มขัดหรือว่า accessory นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะแบบเก็บเล็กๆน้อยๆไปนะคะ จริงๆก็คือมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าต้าไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้เพราะว่ามันมีเยอะแบบเป็นตะกร้าสีขาวๆเลย เดี๋ยวมามาดูโซนนี้กันต่อนะคะ ทุกคน จะเป็นโซนมูเตรูนะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้าเป็นสายมู ถ้าเพื่อนๆติดตามจะรู้เลยว่าแบบว่าถ้ามูมากๆคือมูเป็นแสนนะเออให้ดูชั้นนี้เลย ชั้นนี้เป็นชั้นที่ต้าแบบว่ามีเครื่องรางของขลังนะทุกคนเยอะมาก คือเห็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นแสนจริงๆนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้องกุมารเทพนะคะ ทุกคนคือต้าเป็นคนที่ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรวะ เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่เชื่ออะไรพวกนี้มากๆนะคะ ทุกคนก็เลยมีน้องกุมารอยู่ในห้องด้วยค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลย แล้วก็ข้างบนนะคะเป็นพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็จะมีทั้งแม่ลักษมีแม่ทุลคาเทพประธานพรต่างๆนะคะ ก็ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวต้าจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าแต่ละองค์เนี่ยคือช่วยเรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งในห้องพระแล้วก็มีทั้งในห้องส่วนตัว คือต้าจะได้แบบว่าไหว้ง่ายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวต้าจะพาทุกคนไปดูอีกมุมนึงนะคะ เป็นมุมที่เพื่อนๆเนี่ยจะชอบขอให้ต้า room tour เป็นมากๆเลยนะคะ เป็นมุมที่ต่อให้จะรกก็ดูไม่รกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เข้ามาตรงนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรมรสุมเลยนะตรงนี้คือจะมีทั้งหนังสือนะคะ จะอยู่โซนนี้แล้วก็มีตุ๊กตาที่ต้าสะสมนะคะ คือเรียกว่าตุ๊กตาน้องแบรสนะคะ ทุกคนคือต้าชอบสะสมตุ๊กตาแบรสมากๆเพราะว่ามันเหมือนต้านะคะทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะเอาไว้เก็บพวกอ c เซสซอรี่นะคะเดี๋ยวต้าต้องหามาเพิ่มแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่พอที่จะใส่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีทั้งแบบอุปกรณ์อัดพงอัดเพลงนะคะ เพราะว่าต้าก็จะทำการ mix เพลงอัดเพลงอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า interface ต่างๆนะคะ และตรงนี้ต้าชอบมากนะคะ เป็นโปสเตอร์นะคะทุกคนเป็นโปสเตอร์ที่ต้าแบบว่าจะแบบซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเราชอบแล้วก็จะมาแปะแปะแปะนะคะ ก็คือชอบอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบว่าเฮ้ยมันดูเป็นงาน art มันดูแบบว่าเฮ้ยเป็นวัยรุ่นเมกาอะไรเงี้ย ตรงนี้ต่อค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเอารูปมาใส่มาแปะนะคะ เป็นการแบบว่าเก็บ memory นะคะ ไม่มีอะไรเลย เป็นการแบบประดับตกแต่งของต้าเอง แล้วก็พวกลิ้นชักพวกนี้ก็จะเก็บพวกแบบแว่นตรงแว่นตานะคะ ส่วนหนังสือที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวต้าย่อให้ หนังสือที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกหนังสือที่ต้าเอามาอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพวกแบบจิตวิทยา หรือว่าหนังสือธุรกิจต่างๆนะคะ คือต้าก็จะอ่านวลบทนะคะ หนังสือพวกนี้ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะ มีทั้ง Bratz แล้วก็มี Monster High อะไรเงี้ยนะ คือต้าไม่สามารถสะสมได้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่าแค่เนี้ยคือมันก็แบบเต็มแล้วจริงๆนะคะ ทุกคนก็ตันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอมของต้าเองที่เอาไว้แบบ mix เพลงทำงานเปิดเพลงอะไรเงี้ย มีลำโพงสองด้านเอาไว้ฟังเวลาที่แบบ mix เพลงเสร็จนะคะต้าก็จะทำงานในส่วนนี้เลย คือต้องบอกว่าเป็นโซนที่ต้าแบบประทับใจมากๆ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าต้าแบบ ตั้งใจทำมันกับมือเนาะเวลาที่ต้าถ่าย TikTok เนี่ยทุกคนก็จะเห็นใช่ปะว่าแบบเออมีมุมนี้อยู่ข้างหลังคือมันสวยมันน่ารักหลายคนก็เข้าใจว่าแบบเหมือนร้านเหล้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่นะจ๊ะห้องฉันเองจ้าเดี๋ยวต้าจะพาไปดูบนเตียงนะคะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ต้าก็ชอบเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็มาอยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นชั้นสองนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าต้าเป็นเตียงสองชั้นนะคะ ทุกคนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ต้าแบบว่านอนทุกวันนะคะ ด้วยความที่ต้าเป็นคนตัวเตี้ยเนาะต้าก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรนะคะ ก็เลยนอนคนเดียวสบายๆนะคะ ทุกคน คือตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่ต้าเนี่ยเอาแบบพวกผ้านะคะ มาติดแล้วก็มีพวกรูปภาพเพื่อนต้าต่างๆนะคะ ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะต้าก็เอาเป็นพวกโปสการ์ดนะคะต่างๆ เป็นแบบว่าเออมาติดนะคะต้าก็สั่งทำมานะทุกคนแล้วก็เออมาติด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 นะคะ ให้เต็ม wall เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นมุมที่ต้ารู้สึกว่าเออเหมือนอยู่ใน Pinterest อะคือต้าชอบเสพ Pinterest อะเนาะก็เลยอยากจะเอาแบบมาติดอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีฟงมีไฟพอมองออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบเฮ้ยทีวีด้วยสามารถนั่งดูทีวีได้นะคะ ทุกคนคือทีวีก็จะมีตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะเอาไว้แบบว่าดูเน็ตฟง Netflix นะคะ ก็จะหันหน้าอย่างงี้ก็นั่งดู Netflix ได้ทำอะไรได้นะคะ ก็แบบโอเค happy มากเลยทุกคนเวลาที่ตาแบบมานั่งทำกิจกรรมอยู่ข้างบนนี้นะคะ ทุกคนแต่มันก็อยู่ได้แค่ตาคนเดียวไงโอเค ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับมุมข้างบนนะคะ เดี๋ยวต้าจะลงไปข้างล่างแหละ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ room tour นะคะทุกคนต้าก็ลืมมาปิดคลิปเลยครั้งก่อนคือแบบมานั่งเช็คคลิปแล้วว่าอ้าวลืมปิดนะคะ วันนี้ก็เลยใส่ชุดคนละชุดกันก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิป room tour ของต้านะคะ ใครที่ชอบแนวไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากให้ต้ามาอัปเดตอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้าจะมาทำเกี่ยวกับการทำธุรกิจจุดเริ่มต้นทำธุรกิจจุดเริ่มต้นแบรนด์มาถาม คิว แอนด์ เอ เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวต้าจะมาเลือกคอนเทนต์ที่จะแบบมาตอบคำถามแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายนะ ไม่ได้มีแค่สปอยหนังแล้วยังไงเราติดตามกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนจะได้เห็นคลิปของต้าเด้งก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็มาพูดคุยเล่นๆกับต้าได้ใน ไอ จี Guiitarima กับ Guiitarima Diary เลยนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย